นี่พามาดูโครงการบ้าน มั่นคงริมคลองเปรมประชากรนะครับ เดี๋ยวต้องลงไปดูข้างล่างกันละว่าเขาสร้างกันไปถึงไหนละ อันนี้แรงงานรายวัน <coughs> ไปได้ไหม โอ้ได้สองขวด อะไรน้ำกระท่อม โอ้ <laughs> โยเกิร์ต <laughs> กินแล้วมันเป็นยังไง
ครับ
กินกินแล้วมันรู้สึกยังไง
อร่อย
อร่อยไม่มันมันมีแรงขึ้นไหม
เพราะว่ามันทนร้อนอ่ะ
มันทนร้อนโอ้ ขวดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขวดละไม่กี่บาทหรอกครับ
ถึงถึงห้าสิบไหม
ครับ
โอ้โหไม่กี่บาทห้าสิบ อ่ะเก็บบอกกินน้ำกระท่อมแล้วมันทนร้อน แต่อากาศไม่ร้อนนะตอนเนี้ย โอ้น้ำดำมากเลยนะ อุ้ย สะดุดนะ ก็เป็นโครงการดีๆนะฮะที่ อ่า อุ้ย ควร ส่งเสริมกัน กินน้ำกระท่อมแล้วมันทนร้อน มันไม่ได้ทำให้แข็งแรงขึ้นนะ อันนี้วิธีการ เอารถ รถติดนะครับเพราะว่าเขาทำถนนซ่อมถนน เดี๋ยวจะเดินไปดู ไปคุยกับ คุณป้าที่ไม่ยอม ซื้อบ้านไม่ใช่ไม่ยอมซื้อนะไม่มีเงินซื้อ อันนี้คือสถานีตำรวจนะครับก็อ๋อมีบ้านพักให้ด้วยข้างบนมีบ้านพักน่าจะเป็นบ้านพักของระดับ สัญญาบัตรนะ มีลานจอดรถด้วย อันนี้เป็นรถ ขุดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับฮิตาชิแต่ตรงนั้นเป็นของสวีเดน ยี่ห้อวอลโว่วอลโว่เขาก็ทำหลายอย่างทำรถเก๋งรถบรรทุก ทำเครื่องจักร เขาไม่เรียกว่ารถขุดนะครับเขาเรียกว่าเครื่องจักรเนาะ สร้างบ้านก็ต้องใช้เหล็ก ก็ สักสิ้นปีก็น่าจะได้เข้าอยู่แล้วเนี่ย อ๋อ
ต้นมะม่วงเลย
อ๋อ อันนี้มาเลือกบ้านเหรอ มาเลือกบ้านเหรอ อ๋ออ๋อเมื่อก่อนเราอยู่ตรงเนี้ย เมื่อก่อนเราอยู่ตรงเนี้ย อ๋อก็เลยได้บ้านต่อ กี่แสน อ๋อก็ดีก็ดีกว่าดีกว่าเดิมนะนะ อืม อ๋อ อ๋อ นี่บ้านหลังนี้มีคนอยู่ตั้ง โอ้ ตอนนี้แรงงานชาวกัมพูชาน่าจะกลับบ้านหมดแล้วนะก็อันนี้คือแรงงานจากคน E-Saan บ้านเดียวกับผม ก็ดีนะครับเป็น เดี๋ยวฝั่งตรงข้าม อันนั้นฝั่งสนามบิน น้ำก็ดู ไม่มีขยะนะ เป็นการ เขาเรียกอะไรนะ ยกระดับคุณภาพชีวิต อันนี้เขาไม่เอาก็ได้นะ ว่า ช่างสีบอก อ้าว อันนี้แยกจากเขาไปนะ มีช่องให้เดิน ทางมันเดินไปถึง ทางเคหะทุ่งสองห้องได้นะครับ ที่เห็นกลมๆคือเรดาร์ตรวจอากาศ ของกรมอุตุนิยมวิทยา ไม่ว่าบ้านไหนก็มี ศาลพระภูมิ มีต้นพริกด้วย ดูบันไดบ้าน พอมีทางเดินแบบนี้มันก็ดีขึ้นนะเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาส่งด้วย คนในชุมชนก็ได้ยกระดับ ความเป็นอยู่เด็กๆก็มีความรู้สึก ดีขึ้นนะที่ได้บ้าน ที่มีความมั่นคงแข็งแรง ถือว่าราคาแพงไหมสมัยนี้ วัสดุราคามันก็แพงขึ้นแต่ที่ดินไม่ได้มันเป็น เหมือนเป็นที่เช่า ของกรมชลประทาน นี่คือคลองเปรมประชากร มีสนามให้เด็กเล่นด้วย คือเด็กอ่ะ ให้เขาอยู่ไงเขาก็อยู่ได้นะครับแต่ว่ามัน มันก็ต้องพัฒนา นี่รับซื้อของเก่า มีคนงานอยู่ข้างหน้าทราบจะเป็น แรงงานกัมพูชาหรือเปล่า ตาม <coughs> ที่เขาบอกมา ว่าแรงงานกัมพูชาต้องกลับบ้านภายในวันที่สิบสิงหาคม คือเดือนนี้นะฮะถ้าไม่กลับก็ จะถูก ไม่ให้สัญชาติกัมพูชา พร้อมแล้วก็จะถูกริบ ที่ดิน โอ้ ที่ไหนมีไซต์แรงงานก็จะมีแต่ขวด ขวด อ่าอะไรเครื่องดื่มบำรุงกำลัง โอ้ไกลแล้วแล้วเนาะ <laughs> เดินออกไปถึงนู่นแล้วฮะ โอ้ โอ้มีร้านค้าแล้วเหรอครับ <laughs> อ้าวผมเคยมาคุยรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดินไปทางนู้นเลยครับ
หมดใจ รักเธอเท่าไร รักมาก
เดินคุยกับชาวบ้านไปเรื่อยนะ อืม อันนี้ต้องเรียกว่าช่างทาสี ช่างสี ไม่รู้จะไปได้ไหมครับเนี่ย น่าจะไปได้อยู่นะ <coughs> เดินดูไซต์งาน ไปได้ไหมเนี่ย อ๋อ เชื่อ ตอนนี้ได้วันละเท่าไหร่ค่าแรง เขาให้วันเท่าไหร่ ทำงานได้วันละกี่บาท สี่ร้อยแปดสิบอ๋ออันนี้อันนี้พม่าใช่ไหม อ๋อพม่าหรือกะเหรี่ยง เป็นพม่าเลยเหรอ พม่าเลยอ๋อ ดีนะมาแทนเขมรใช่ไหม <laughs> อ่านี่แรงงานพม่านะครับ สี่ร้อยแปดสิบ สำหรับทางทาสี โอ้ โอ้โห โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ นี่อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ